Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
มาถึงคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม ทางด้านของพญาไก่ฟ้าแพร่จะเจอกับทางช้างศึกสุพรรณบุรีทีมอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้สุพรรณบุรีมีอยู่ 10 คะแนน แพร่มีอยู่ 9 คะแนนห่างกันเพียงแค่
เก้า
1 คะแนนเท่านั้นครับแฟนๆจะแข่งขันกันในเวลา 15 นาฬิกาที่ยิมเนเซียมโรงเรียนเทศบาลบ้านเชตวันจังหวัดแพร่และจะถ่ายทอดสดทางช่อง MONOMAX ย้ำอีกครั้งนะครับว่าใครที่ยังไม่โหลดแอปพลิเคชันของ
ไม่โหลด
MONOMAX ด่วนเลย
ไปโหลดครับไปโหลด
ต้องรีบแล้วนะไม่งั้น
ดูฟรีด้วยนะครับผม
จะพลาดชมแมตช์นี้และแมตช์นี้น่าจะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่จะชี้ชะตา
แชมป์ได้เลย
แชมป์ได้เลย คือถ้าสุพรรณได้2คะแนน
จบเลย
แน่นอนว่า
จบเลยไหม
จะไปลิ้วเลยล่ะจะเป็นช้างติดปีกเคยเห็นช้างติดปีกไหม
ใช่ ไม่เคยเห็นเนี่ยแหละ
ช้างบิน
ก็นัดเนี้ยแหละคิดว่าน่าจะมีอ่ะช้างติดปีกแน่นอนนะโอ้โห
แต่ถ้า แพร่เอาอยู่
เอาอยู่
อ้าวทีนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยการลุ้นแชมป์จะยืดเยื้อนะยืดเยื้อแน่นอนทั้งแพร่ทั้งอำนาจทั้งสุพรรณเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าจะออกใครเลยล่ะซึ่งผมมองว่านะถ้าเป็นแฟนของอำนาจเจริญชั่วโมงนี้ หนทางดีที่สุดก็คือ
คือเชียร์ฝั่งของแพร่ผมว่าดูนะ
น่าจะเชียร์ฝั่งของแพร่
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าแพร่ได้ไปเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ยังห่างจากทางอำนาจไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเสมอมาเนี่ยยังไงมันก็ดีดไปอีกอยู่ดีนะครับนะฮะอ่ะก็ต้องมา
อืม
ลุ้นกันนะครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
นัดแรกที่เจอกัน เมื่อฤดูกาลแรก
ก็ เสมอครับ1-1
เสมอกัน 1-1 ในบ้านของสุพรรณ
สุพรรณ
โอ้โหเกมนั้น
ไม่เกมนั้นจริงๆก็คือรู้สึกว่า
เดือดจริงๆ
เกมของเขาโอ๊ตหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมฮะอืม
เก็บชัยชนะได้นะครับนะฮะ
อืม
ผลงานนัดสุดท้ายของเลกแรกก่อนที่จะมาเจอกันทางด้านของแพร่เสมอกับศรีสะเกษ
อืม
1-1 สุพรรณบุรีฟอร์มโหดเอาชนะอำนาจเจริญ 2-0 ทีนะครับ
แล้วดูนะพี่กอบเพราะว่าอย่างทีมสุพรรณบุรีเนี่ยช้างศึกเนี่ยทีมของเข้าโอ๊ตใช่ไหมสหการสู้ยางนี่ตั้งแต่นัดเปิดมาฤดูกาลแรกนี่จนถึงฤดูกาลที่สองนี่ ยังไม่เคยแพ้ใครใช่ไหม
ยังไม่เคยแพ้ใครเลย
ยังใช่ไหม
ฟอร์มแจ่มมาก
ชัวร์นะ ชัวร์ไหม
เช็คแล้วว่าชัวร์
เช็คแล้วนะ แสดงว่า
นะครับ
โอ้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ
คือเกือบ
เกือบเกือบแต่กลับมาเนี่ยคือโกงความตายอ่ะเขาเรียกโกงความตายมาได้อ่ะเอาง่ายๆดีกว่าครับ
ได้แค่เฉียบ ได้แค่เฉียบ หลายนัดละ
หลายนัดแล้ว
ใช่
โอ้
ข้าวโอ๊ตนี่โกงความตายมาหลายนัดละนะครับแล้วก็
ก็ถือว่าเป็น
ฟอร์มแบบว่าโอ้โห เปรี้ยงปร้างน่าจะ
แล้ว
ไปสะกิด แววดวงตาของอาจารย์กมลตันกิมหงบ้างล่ะนะหลังจากที่ส่งแมวมองแล้วก็มาดู แววของนักเตะในเวทีตะกร้อลีกแล้วก็ตะกร้อมวกครับที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ในช่วงของการ รับตัวแน่นอนว่าสุพรรณบุรีช้างศึกเสริมโหดมากเปิดตัวตั้งแต่กะจบเล็กแรกเลย
ใช่แล้วก็
การได้ตัวของ
เจ้าท็อปรถถังรัตเดชน้อยเจริญนั่นเองนะครับโอ้โหเข้าไปนี่เหมือนกับมีปีกแล้วช้างมีปีก
<laughs>
ใช่ไหม
อย่าต้องดูว่าจะเป็นมีปีกแล้วเนี่ยจะมีติดเทอร์โบอีกไหมจะเป็น
โอ้
ติดเครื่องเจ็ตนะความเร็วเหนือเสียงไหมก็ต้องมาดูนัดนี้แหละนะครับ
อืม ใช่ นัดนี้ก็คือสำคัญจริงๆของคู่นี้เลยฮะระหว่างอันดับหนึ่งกับอันดับที่สองแล้วทางฝั่งของที่สุพรรณได้ท็อปไปเนี่ย
ใช่
เพราะท็อปเคยเล่นให้กับตอนนั้นอยู่สังกัดทบกองทัพบก
ใช่
แล้วแพร่เนี่ยตัวนักกีฬาคือทบทั้งนั้น มันจะรู้อะไรรู้ไส้เห็นพุงกันมั้งประมาณนั้นหรือเปล่า
ผมว่าอาจจะมีส่วน
มีส่วนใช่ไหมอืม
น่าจะมีส่วนได้ แต่ว่าการเสิร์ฟทัพของสุพรรณบุรีแน่นอนว่าทำให้ตัวเสิร์ฟหรือว่าตำแหน่งแบ็กนี่แน่นปักเลยไม่ว่าจะมีทั้งสหการสู้ยัง
อืม
นะ ณัฐวุฒิบุญเพลิง
แล้วก็ธนพลขับรถถังแล้วก็ธนพลเส้งนนท์
ท็อปรถถัง ธนพลเส้งนนท์
อืม
ดูดิ โอ้โห
จะวางใครไว้นี่
นั่นน่ะสิ
ดูแล้วนี่
หนักๆทั้งนั้น
ผมว่านะ ใน คิดว่าอย่างท็อปเนี่ยน่าจะอยู่คนละทีมกับเข้าโอ๊ต
น่าจะ
น่าจะถ้าเก็บสองแต้มนะ
ใช่ เออ
สองแต้มเนี่ยผมว่า
อืม
มีโอกาส
อืม มีศิวบัญชาสีควายอีกคนหนึ่ง คือตอนเนี้ยด้านหลังเนี่ยถ้าให้มองเนี่ยสุพรรณบุรีนี่แน่นจริงๆ
นั่นเลยนะคือแบบ คือเอาอะไรมาชนเนี่ย ไม่ขยับดีกว่าเอาง่ายๆ
ไม่รู้จะ แต่ว่าทางคนที่หนักใจนะนอกจากคู่ต่อสู้เนี่ยก็คือโค้ช
นั่นแหละอยู่ที่โค้ชเลยโค้ชภูนศักดิ์กับโค้ชทวีปเนี่ยแหละต้องเดาทางให้ถูกว่าระหว่างทวีปกับภูนศักดิ์นี่
คุณ นวโทคุณศักดิ์
จะยังไงกัน
ครับภูศักดิ์นี่จะวางตัวยังไงนะจะให้ รัฐเดชสำรองเลยหรือก็ยังไงอยู่เนาะ
ก็ผมว่าน่าจะเป็นสำรองนะ
ไปก่อนใช่ไหม
ไปก่อนเหมือนกับว่าเอ้ยนี่ไงตัวสำรองนะอะไรเงี้ย
ใช่แต่แพร่เองเขาก็ไม่ธรรมดานะถ้าเทียบแบ็คเนี่ยมีธนวัฒน์ชุ่มเสนานี่ก็ ร้ายกาจอยู่
อืม
พุทธิพงษ์ภักดี
เพราะ เลขสองนี่แพร่ก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะ
อนุวิคงดี มีแน่เขามีอยู่แล้วนะครับคือก็ถือว่าเสริมได้ดีนะครับเสริมดีเลยนะครับแต่ถ้า
มีใช่ไหม เสริมดีเลยใช่ไหม ยายเหล็กหรือเปล่าเสริมแบบยายเหล็กใช่ไหม
ใช่นะครับคือในการเจอกับสุพรรณเนี่ย แน่นอนว่าโอเค ตำแหน่งแบ็คเนี่ยสุพรรณเนี่ย ตัวเลือกหลากหลาย ข่มแน่ๆล่ะข่มแน่นอน
ผมว่า
แต่ว่าในส่วนของ คู่หน้านี่สิ คู่หน้าสูสีเนี่ยนะ สูสีเลยนะครับ
อยู่ที่ว่าใครจะหลุดบ่อย นะผมดูแล้วเนี่ยคู่หน้าใครจะหลุดบ่อย
นะครับ
แล้ว ตัวเสิร์ฟนี่ผมว่าผม ฝั่งให้กับทางสุพรรณบุรี นะผมว่าเน้นเลยว่าดีกว่าเกมเสิร์ฟดีกว่าอยู่ที่ว่าคู่หน้าของสุพรรณนี่
ใช่
จะ หลุดหรือเปล่า อันนี้ต้องดู
นะครับ ใช่เพราะว่าถ้าเทียบคู่หน้าแล้วเนี่ย โอ้โหสูสีเลย คือ
ของแพร่นี่มีใครบ้างอ่ะ
ทางของแพร่ก็มีอลงกรณ์ดาวกลาง
เรากลาง
มีใครอ่ะมี อะไรนะ ชื่อติดปลายจมูกเนี่ยยุทธนาหม่อนกระโทก
จะชง
กล้วยท่วมโลกนี่ใช่ไหม
อ๋อกล้วย
นี่เขาก็ใช้ได้
กล้วยมันก็เล่นดีนะระยะ
เล่นดี
หลังนี่เล่นดีมาก
ใช่นะครับ
แต่ก็มีหลุดบ้างเหมือนกัน
มีหลุดแค่เป็นบางช่วงบางครั้ง
คู่หน้าก็ถือว่าสูสีเอาง่ายดีกว่า
สูสีใช่
อยู่ที่ว่าใครจะหลุดนะใครจะหลุดใครจะพลาดมากกว่าถ้าเปิดลูกฟาดได้นี่โอ้โหโอกาสทำแต้มนี่สูงเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าแบ็คชั่วโมงนี้ผมยกให้สุพรรณดีกว่า เพราะว่า ตัวกลายเป็นตัวเลือกที่หลากหลายขึ้นแล้วก็โหดๆทั้งนั้นมันจะเป็นสาการสุรบัญชานะท็อปรถถังณัฐวุฒิบุญเพลิงเนี่ย ธนพลเสกนนท์เนี่ยจะเอาใครลงก็ได้แต่ถ้าว่า5คนเนี่ยต้องมีคนหนึ่งอะไรที่สำรอง
แหมนัดนี้นี่ เป็นนัดสำคัญด้วยนะของช้างศึก
ใช่ไหมแล้วก็คนที่จะปวดหัวอีกคนหนึ่งก็คือภูศักดิ์เพิ่มทรัพย์จะจัดตัวยังไง
นั่นแหละ
ให้ได้ลง ล็อกและก็กลมกล่อมที่สุด
จริงๆอ่ะ
สำหรับในการไปเยือนพญา
คุณศักดิ์ต้องเดาทางทวีปให้ถูกด้วย
ไก่ฟ้า
ว่าทวีปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวางใครไว้นะ แล้วก็ทางสุพรรณนี่จะดักยังไง
แต่ถ้าสมมติผมมองชั่วโมงนี้นะ
เออ
สุพรรณนี่วางไงก็ได้เลย
ได้หมดเลยนะ
<laughs> ได้หมดเลยจะเอาใครขึ้นเนี่ยผมว่าดีคือไม่ต้องคิดหนักละวางเงี้ยเอาใครขึ้นก็ได้
ก็ไม่แน่นะพี่กอบก็ไม่แน่นะ
เพราะว่าเขาดีหมดเอาท็อปไปทีม2ก็ได้แยกกับข้าวโอ๊ต เอาท็อปคู่กับทางด้านของณัฐวุฒิเพลิงแล้วก็เอาศิวบัญชาไปคู่กับข้าวโอ๊ต เกมนี้อาจจะพักธนพลเส้นนนท์หน่อย
ผมดูนะก็คือ
ก็ได้
ในความคิดผมนะ แบ็คเนี่ยท็อป ต้องวางกับณวุฒิบุญเพิงข้าวโอ๊ตเนี่ยจะวางกับ
คู่กับศิวบัญชาสีขวา
สุรบัญชาสีขวา
แต่ถ้าทีนี้ทางโน้นล่ะเขาจะวางยังไง
ใช่
ใช่ไหมนี่เหนื่อยเลยนะ
เพราะแบ็คอย่างเขานู้นจะมีเจ้าแมวเหมียวใช่ไหมวันนี้ผมดี
แมวเก้าชีวิตแมวเหมียวอะไรเขาแมวเก้าชีวิต
เรียกแมวเหมียว
อ่ะ ไปดูเสียงสัมภาษณ์ของทั้งสองฝั่งกันหน่อยไปที่ทางด้านของพญาไก่ฟ้าแพร่กันก่อนครับ
เชิญครับ
ในเกมนี้พร้อมแค่ไหน
สำหรับอาทิตย์นี้นะครับพญาไก่ฟ้าเปิดบ้านต้อนรับ ทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับช้างศึกสุพรรณบุรีครับ สำหรับความพร้อมเราพร้อมเต็มที่นะครับฟิตซ้อมมาอย่างดี ได้ยินข่าวว่าสุพรรณบุรีได้ท็อปรถถังมา ครับ แต่แมตช์นี้ สุพรรณบุรีกล้าปล่อยลงสนามไหมผมถามแค่นั้นแหละ เพราะว่าพญาไก่ฟ้าเรามีทั้งกล้วยท่วมโลก แล้วก็ ต้นจรวดทางเรียบนะครับยิ่งเราได้ตัวมาใหม่เสือโหยนะครับ กำลังโหยหิวด้วยปล่อยมาเจอทีเด็ดของพญาไก่ฟ้า อย่าบอกเจอกันในสนามอาทิตย์นี้แน่นอนขอกำลังแรงเชียร์ เชียร์พวกเราด้วยจัดไปมีแต้มแน่นอนครับท่าน
เจอกันครับ พี่น้องพี่อันลงเนี่ย
สวัสดีครับผม พงศธร พงศ์ธาครับในเลข2นี้นะครับผมก็มา จังหวัดแพร่ครับผมความพร้อมที่จะเจอสุพรรณบุรีเลยนะครับ อันดับหนึ่งของตารางก็ ของเราก็เตรียมตัวดีครับผมในการซ้อมในการอะไรก็ไม่ต้องปรับกันมากก็ดูในเกมแข่งขันครับผมเต็มที่ทั้งสองฝ่ายครับผมออกหน้าไหนก็ได้ครับผมแต่ว่าเต็มที่ครับมั่นใจเราทำได้ครับ
อ่ะทีนี้มาฟังทางของ สุพรรณบุรีกันหน่อยนะครับเกมเนี้ยพร้อมแค่ไหนกับการไปเยือนแพร่
ใช่ครับ
พร้อมครับ สวัสดีครับ ผมจาตรีสาขาสุยังครับ ก็ แมตช์นี้ผมก็เตรียมความพร้อม เต็มที่ครับ เพราะว่าต้องเดินทางไกลด้วยครับ ก็ไม่ประมาทครับ ไม่ประมาทแพร่ทีมแพร่เขาก็เล่นดีครับ เพราะว่า เราก็ เขาเตะในบ้านด้วยครับ ใช่นัดที่แล้วที่เขามาเยือนเราเราก็ได้แต้มหนึ่ง นัดนี้เราก็จะทำให้เต็มที่ครับ ก็ฝากถึงแฟนๆชาว จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมรัฐเดชน้อยเจริญนะครับก็ในแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แรกในการแข่งขันกลับมาแข่งขันตะกร้อไทยลีกครับก็ทีมสุพรรณก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็หวังว่าจะนำผลจากการซ้อมเนี่ยไปใช้ในการแข่งให้ได้มากที่สุดนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมสุพรรณบุรีด้วยนะครับผมครับ
ก็นั่นคือบทสัมภาษณ์ทั้งสองทีมนะฮะก็ต้องมาลุ้นกันว่านัดนี้คือนัดสำคัญระหว่างทีมแพร่กับสุพรรณบุรี
ครับ
โดยเฉพาะเป็นแมตช์สำคัญทั้งหัวตารางเอาง่ายๆถ้าใคร
อืม
ชนะมานี่โอกาสลุ้นแชมป์สูง
ใช่
ถ้าตีเสมอก็ถือว่าน้ำหนัก
ก็ยังได้ลุ้นกันอยู่
ยังมีลุ้นกันอยู่ เพราะถ้าดูแล้วเนี่ย สุพรรณเนี่ยเขาจะ เริ่มผ่อนคลายแล้ว
อืม
เจอหนักๆมาแล้ว ถ้านัดนี้ตีเสมอนะ
อืม อืม
เขาก็เริ่มผ่อนคลายในนัดต่อไปเลยอีก7 6 6นัดที่เหลือ
อืม
ก็น่าจะเบา
อืม
คาดว่านะ
อืมอ่ะ คู่นี้
อืม
อื
ยังไง
ม ผม
ฟันธงเหรอ
ฟันธงเลยผมว่าผมก็ยังว่าถ้าเทียบนะ
อืม
หลังเนี่ยสุพรรณดีกว่า
สุพรรณยังไงก็แบ็คผมว่า
เออ ดีกว่า
ดีกว่าอยู่แล้วอยู่ที่คู่หน้าอย่างเดียว
ใช่ อ่า
แล้วก็
คู่หน้าถ้าให้ผมมอง ชั่วโมงนี้นะ คือ ผมก็ยังมองว่าคู่หน้าเนี่ยทางสุพรรณก็ยังดีกว่า
อืมอย่าบอกว่านะอย่าบอกนะบอกว่า
ดีกว่าอยู่นะ เออ จริง ทีนี้ก็ต้องดูว่าทางคุณทวีปหลักตาเนี่ย จะวางทีมยังไงจะจัดยังไง
อยู่ที่โค้ชอย่างเดียวผมว่าอยู่ที่โค้ชอ่ะ
เออ เพราะว่าอย่าง
เขาต้องอ่านเกมให้ได้
อลงกรณ์ราวกลางเนี่ย
อืม
เกมยื้อๆเนี่ยบางทีเขาก็ยัง มีออกอาการให้เห็นอยู่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม ขึ้นทำบางทีก็ยังแบบนะ
ใช่และอย่าลืมนะพี่กอบว่าเขานัดเล่นในบ้านด้วย
อืม เออ
แล้วสุพรรณนี่ไปเยือนนี่ก็ในเรื่องของการเดินทางก็อาจจะมีการอ่อนล้านิดนึงนะฮะ
อืม อืม แต่ถ้าพูดถึงว่าในการเจอท็อปรถถัง ผมว่าทางแพร่เนี่ย เขาก็ เป็นผู้เล่นทัพบกนะเจอน่าจะซ้อมด้วยกันมาเยอะ
คือรู้ทางกันนะเอาง่ายดีกว่าอย่าง
เออ
ฝั่งของแพร่กับสุพรรณบุรีอย่างที่แพร่ก็เป็นตัวทบหมดมาเจอท็อปเนี่ยยังไงเลย
อืม อืม
มันต้อง
รู้ไส้รู้พุง
รู้ไส้รู้พุงกันนะฮะผมว่านะอยู่ที่ว่าใครจะหลุด
อ่า เออ
นะ
นะครับพี่ให้ยังไงคู่นี้
อ่ะ ฟันธงใช่ไหม
ฟันธง
ผมก็ ในใจผมอะนะดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
คู่นี้ อ่ะ
ก็คิดว่าสุพรรณจะบุกไปเก็บ2แต้มนะ แต่ดูแล้วเนี่ย
คิดอะไรให้ไปเลยตามมุมมองของเรา
สุพรรณบุรี2แต้มเหรอ
ได้ไหม
อาจเป็นไปได้
ฟันไปเลย
ผมว่าสุพรรณบุรีบุกไป2แต้ม
2-0 นะ
2-0
2-0 ใช่ไหม
นัดนี้สำคัญของเขาจริงๆถ้านัดนี้บุก2แต้มนี่โอกาสแชมป์เลยเอาง่าย
ครับ
พี่กอกล่ะ
ผมว่าเกมเนี้ย ไม่มีชนะมีแค่เสมอ
1-1
ผมว่า 1-1 เกมเนี้ย ยังไงผมว่าแพร่เนี่ยเอาอยู่เหมือนเดิม
เอาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ยันอยู่จบลงด้วยผลเสมอ 1-1 ครับ
อ๋อครับก็ต้องมาลุ้นกันนะ
ส่วนสัปดาห์นี้นะครับแฟนๆก็ยังจะได้ร่วมสนุกนะครับร่วมสนุกเหมือนเดิมก็คือทายผลการแข่งขันทั้ง3คู่นะครับทายมาให้ถูกโดยพิมพ์ใต้
ครับผม
คลิปนะมาได้เลยนะครับแต่ละคลิปนะครับพิมพ์มาได้เลยแต่ละคู่
ของแต่ละ คู่ชำแหละนะฮะคู่ 1คู่2คู่3นะครับก็จะได้รับเสื้อตะกร้อลีกนะเป็นเสื้อคอกลมนะแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ฮะที่พี่กอกใส่อยู่นี่โอ้ตอนนี้ฮิตมากแล้วคอปกขายดีมากเลยฮะ
ใช่นะ ครับ เหรอ
คอกลมก็สวยนะครับก็จะได้
ครับ
รางวัลเป็นคอกลมนะครับ FC
ครับผมก็อย่าลืมนะครับมาร่วมสนุกกันนะชมการแข่งขันตะกร้อไทยลีกแล้วก็มาลุ้นรางวัลกันนะฮะซึ่งเราก็จะมี ให้กิจกรรมนี้มีทุกสัปดาห์นะครับ
ทุกสัปดาห์จนกว่าปิดฤดูกาลนะครับผม
ครับผมก็ขอให้แฟนๆทุกท่านโชคดีครับ
ครับผมโชคดีครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.